สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีฝั่งบ้านเรานะคะ ว้า มีหมอก เห็นหมอกเพื่อนๆ เห็นหมอก เห็นหมอก นี่เห็นหมอก เห็นบรรยากาศนะคะ หมอกมาแล้ว หรือว่ามื้อนี้สิแดดแห้งกับบ่จักนะคะเพื่อนๆ หรือว่าจังใด นี่นะคะ มีหมอก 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 มีหมอกนะคะ นี่ มีหมอก มีหมอกนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้หกโมง หกโมงนะคะ ว้าว เพื่อนๆเห็นไหมคะ มีหมอก หมอกลงแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ มื้อนี้หมอกลงแห้ง แต่อากาศเมื่อคืนนี่เย็นแบบ เย็น เย็น เย็นพอดีอ่ะเพื่อนๆ บ่แม่นเย็นเจี๊ยบหรือว่าเย็นหยังนะคะ นี่ ยายจ๋าพามาบ้านเรามีหมอกนะคะ ที่อื่นที่น่านที่เชียงใหม่ น่าจะเย็นนะคะเพื่อนๆ เขาค้อภูกระดึงแบบนี้เพื่อนๆ หลายๆท่านก็อาจจะไปเที่ยวที่เขาค้อนะคะ ที่ไปเที่ยวภูกระดึงแบบนี้เนาะค่ะเพื่อนๆ ไปเที่ยวเมืองเลยนะคะเพื่อนๆ ว้าว หมอก หมอกละออง หมอกน้อยๆเพื่อนๆ หมอกจางๆ แต่ถ้ายายจ๋ามาเร็วกว่านี้อาจจะอาจจะเยอะกว่านี้ อันนี้เริ่มจางแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆ เริ่มจางแล้ว ได้บรรยากาศมากเพื่อนๆ ได้บรรยากาศมากๆ นี่ ได้บรรยากาศมากๆ ยายจ๋าก็ยังแก้ขี้ตาอยู่เลยเพื่อนๆ ยัง โพงเพลง โพงเพลง นี่ นี่นะคะเพื่อนๆ ว้า เพื่อนๆ ละอองหมอกก็ยังมีหลงเหลือให้เห็นอยู่นะคะเพื่อนๆนี่ ความชื้น ถ้าเป็นแถว น่าจะเห็นที่ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่ เริ่มจางแล้ว นี่นะคะเพื่อนๆ พามาเยี่ยมชมโอ้ซุ้ม <laughs> นี่